สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่หนูดีมากับ
น้องนะโมครับ
และน้องอะไรคะ
น้องพีมค่ะ
วันนี้พวกเรา3คนจะมาเล่านิทานเรื่องคุณกัมปี้ไปเที่ยว
ไม่ได้ขับรถไป ไม่ได้เดินไป
ไม่ได้นั่งเครื่องบินไป แต่คุณกัมปี้จะไปเที่ยวยังไง ไปเที่ยวกับใคร เดี๋ยวเราไปฟังนิทานพร้อมๆกันเลยค่ะ นิทานเรื่องคุณกัมปี้ไปเที่ยว เรื่องและภาพ จอห์น เบอร์นิงแฮม แปล งามพันธ์เวชชาชีวะ นี่คือคุณกัมปี้ คุณกัมปี้มีเรือลำหนึ่ง บ้านของคุณกัมปี้อยู่ริมแม่น้ำ วันหนึ่ง คุณกัมปี้ออกไปล่องเรือเล่น
ขอพวกเราไปด้วยได้ไหม
พวกเราไปด้วยได้ไหม
ได้สิ ถ้าพวกเธอไม่ทะเลาะกัน ขอไปด้วยได้หรือเปล่า คุณกัมปี้ ได้สิ แต่อย่ากระโดดไปกระโดดมานะ อยากนั่งเรือเล่นจัง มาสิ แต่อย่าวิ่งไล่กระต่ายนะ พาฉันไปด้วยได้ไหม ได้ แต่อย่าแหย่แมวนะ ให้ฉันไปด้วยได้ไหมคุณกัมปี้ ได้ แต่อย่าทำสกปรกเลอะเทอะนะ มีที่ว่างให้ฉันไปด้วยไหม มี แต่อย่าร้องโหนวกหูนะ พวกเราไปด้วยได้ไหม ได้ แต่อย่ากระพือปีกนะ พอจะขยับที่ให้ฉันไปด้วยได้ไหม ได้ แต่อย่ากระทืบเท้านะ ขอไปด้วยได้ไหมคุณกัมปี้ ได้ แต่อย่าเตะนะ ทั้งหมดล่องเรือไปอย่างมีความสุขอยู่พักหนึ่ง แต่แล้ว แพะเตะ ลูกวัวกระทืบเท้า ไก่กระพือปีก แกะร้องหนวกหู หมูทำสกปรกเลอะเทอะ หมาแหย่แมว แมววิ่งไล่กระต่าย กระต่ายกระโดดไปกระโดดมา เด็กๆทะเลาะกัน เรือเอียง แล้วทั้งหมดก็ตกลงไปในน้ำ คุณกัมปี้กับแพะกับลูกวัวกับไก่กับแกะกับหมูกับหมากับแมวกับกระต่ายกับเด็กๆ ก็พากันว่ายน้ำเข้าฝั่งและปีนขึ้นมาผึ่งแดดให้ตัวแห้ง เราจะเดินข้ามทุ่งกลับบ้านกัน ได้เวลาน้ำชาแล้ว ลาก่อน คุณกัมปี้บอก วันหลังมานั่งเรือเล่นกันอีกนะ จบแล้วค่ะ คุณกัมปี้เนี่ยใจดีจริงๆเลยนะคะ ถ้าเด็กๆอยากมาพายเรือเล่นกับคุณกัมปี้อีก ต้องทำยังไงนะ
ห้ามทะเลาะกัน
ห้ามทะเลาะกัน
เก่งมากเลยค่ะ วันนี้นอกจากที่พวกเราจะได้พายเรือเล่นกับคุณกัมปี้แล้ว พวกเรายังได้รู้จักกับสัตว์น่ารักน่ารักอีกตั้ง กี่ตัวนะลองนับกันสิ กี่ตัวนะ เรามาลองนับดูนะคะว่า มีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว และมีสัตว์อะไรบ้างที่ได้มานั่งเรือเล่นกับพวกเรา
แกะ แมว
หมา
ไก่
วัว
หมู
กระต่าย
แพะ
แพะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอ๊ะในนี้มีสัตว์อะไรนะที่ไม่ได้ขึ้นเรือไปกับคุณกัมปี้
เป็ดค่ะ
ถูกต้องค่ะ งั้นตกลงมีสัตว์บนเรือทั้งหมดกี่ตัวคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ตัวครับ
เก่งมากเลยค่ะ เช้าวันนี้พวกเราได้ไปนั่งเรือเล่นกับคุณกัมปี้ แล้ววันหยุดวันนี้น้องๆทางบ้านจะไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ เขียนจดหมายมาเล่าให้พี่หนูดีฟังบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย